ส่วนเรื่องของประมงโพงพางในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับหลายคนคิดว่าจบแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับเมื่อวานนี้ชาวประมงพื้นบ้านหัวเขากว่า 200 คนชุมนุมเรียกร้องให้ออกคำสั่งผ่อนปลนกฎหมายโพงพางขณะที่รองผู้ว่าสงขลาพร้อมส่วนราชการก็มีการร่วมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนพร้อมหารือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อหาทางออกอย่างเหมาะสมครับ เมื่อวานนี้นะครับชาวประมงโพงพางบ้านหัวเขากว่า 200 คนรวมตัวชุมนุมที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาเพื่อเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาออกคำสั่งผ่อนปลนข้อกฎหมายการทำประมงโพงพางให้ชาวบ้านนะครับสามารถทำประมงได้ตามวิถีดั้งเดิมโดยไม่ถูกจับกุมจากเจ้าหน้าที่รัฐทางนี้สืบเนื่องจากวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมามีชาวประมงโพงพาง 3 รายพร้อมเรือ 2 ลำถูกตำรวจน้ำจับกุมขณะทำการประมงโพงพางส่งผลให้ชาวบ้านไม่พอใจเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนเพราะต้องจ่ายเงินประกันคนและเรือจึงตัดสินใจมารวมตัวเรียกร้องให้ภาครัฐเห็นใจและหาแนวทางในการช่วยเหลือครับ
สำหรับข้อเรียกร้องยังเป็นประเด็นเดิมนะคะ คือชาวประมงยังต้องการให้ภาครัฐอนุโลมให้สามารถทำประมงโพงพางได้ โดยไม่ถูกจับกุม แต่หากจะให้ยกเลิกการทำโพงพางภาครัฐต้องมีเงินมาเยียวยาเจ้าของโพงพาง เพื่อจะได้นำเงินนั้นไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพอื่นต่อไป ด้านนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งได้ติดราชการอยู่ที่กรุงเทพมหานคร หลังทราบเรื่องได้มีการมอบหมายให้นายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ทั้งสำนักงานประมงจังหวัดสงขลา สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสงขลา ศรชล จังหวัดสงขลา สภ.เมืองสงขลา และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา ร่วมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากตัวแทนชาวประมงโพงพางบ้านหัวเขา
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเสวตเพชรนุ้ยก็บอกนะครับว่าต้องยอมรับว่าการทำประมงโพงพางเป็นเรื่องผิดกฎหมายพรก.ประมงซึ่งขณะนี้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งหาทางออกอย่างเร่งด่วนและเข้าใจดีว่าชาวบ้านเดือดร้อนซึ่งภาครัฐเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยแต่การแก้ปัญหาสู่ความยั่งยืนจำเป็นต้องใช้แนวทางการแก้ปัญหาในเชิงนโยบายที่มีมาตรการรองรับชัดเจนยืนยันว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งที่ประชุมได้เร่งรัดให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อหาทางออกโดยขอให้มีการเสนอตัวทั้งตัวชาวประมงโพงพางเองผู้นำศาสนาส่วนราชการเอกชนตลอดจนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อพิจารณาจัดทำร่างข้อมูลเสนอจังหวัดและรัฐบาลต่อไปครับ
ก็ต้องมีการพูดคุยกันต้องพบกันครึ่งทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชาวประมงเองในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดผลเสียทั้งสองฝ่ายในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเรื่องสำคัญ
ครับ ซึ่งต้องบอกว่ากระบวนการตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในจังหวัดสงขลาได้เพราะมันเป็นกฎหมายของประเทศฉะนั้นต้องมีการพูดคุยกับฝ่ายกฎหมายรวมถึงรัฐบาลเองที่จะมาหาแนวทางในการแก้ปัญหาตรงนี้ต่อไปแต่ก็ต้องยอมรับด้วยว่าส่วนนี้การทำประมงโพงพางเนี่ยยังไงก็ต้องผิดกฎหมายอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ